ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ได้นำ เอฟ ซี มารีวิวรถนะครับ ซึ่งจอดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอยู่ ห้า คันนะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งด้านหลังคันที่ หก นะครับ ก็รวมแล้วรีวิวทั้งหมด หก คัน ในคลิปนี้นะครับนะก็เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไล่เลียง ก็เป็นคูโบต้าสักสี่คันนะคูโบต้าสี่คัน นะครับ แล้วก็ เป็น ยันมา นะครับอ่าหนึ่งคันแล้วก็เป็นโซลิดอีกหนึ่งคันนะจริงๆโซลิดก็ค่ายยันมานะ นะก็แล้วแต่จะเรียกก็ได้ครับบางท่านก็เข้าใจว่าเป็นยันมาบางท่านก็อยากจะเรียกว่าโซลิดก็ได้ นะครับ มาทั้งหมดนะครับ หกคันนะครับมีคันไหนบ้างเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไล่เลียงแล้วก็ แจ้งราคาภายในคลิปนะครับนะสนใจก็ค่อยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาสอบถามเบอร์โทรก็ได้นะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผมศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะสนใจโทรสายตรงมาเลย นะเบอร์นี้ผมรับสายเอง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ นะครับสอบถามมาได้นะหรือจะเดินทางมาดูรถตัวจริงนะครับอ่าก็ร้านเคเรคเตอร์ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์อ่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทุ่งนานะครับซึ่งก็จะเอาไว้เก็บ อุปกรณ์เก็บรถนะ นะก็นอกเหนือเหลือจากที่ร้านนะก็เอาแบ่งมาจอดตรงนี้บ้างนะครับตรงนั้นมันอาจจะแน่นๆหน่อย วันนี้ก็จะพารีวิวทั้งหมดหกคันตามที่แจ้ง นะก็มาชมได้อยู่ห่างจากร้านเคสไม่ไกลนะ อ่าไม่ไม่ห่างไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับแป๊บเดียวขับรถแป๊บเดียวออกมานะ ร้านก็อยู่ทางนู้นติดถนนใหญ่นะตรงนี้ออกมาทุ่งนา บรรยากาศก็จะชิลๆหน่อย อ่ะเริ่มต้นที่คันนี้ครับ โซลิดร้อยสิบนะครับรถสภาพสวยเดิมเลยนะยางดีสีเส้นรถเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะเล่มทะเบียนพร้อมนะเล่มปีหกหนึ่งคันนี้อุปกรณ์หน้าหลัง ใบดันผันแปดเลยนะ นะ สีเดิมดูยางครับโอ้โหยางรถดอกโอเคเลยมีบังโคลนหน้าด้วยนะถ้ารุ่นร้อยสิบนี่ บังโคลนหน้าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีแห้งดีนะดูครับ พวกปั๊มพวกอะไรนี่แห้งเลยสีเดิมนะ เบาะเบอะสวยนะยางหลังก็ดอกเต็มดี สีเดิมๆเวทถ่วงล้อมาพร้อมผันแปดนะผันตัวติดรถมาเลย เป็นของ เค เค นะผันแปด เค เค บ้านโป่ง ดูกระบอกช่วยยกโอ้โหใหญ่โตมากเลยครับยกน้ำหนักได้เยอะแน่นอนนะกระบอกใหญ่ขนาดนี้ นะรถเดิมๆสีเดิมพวกสะโพกซ้ายขวานี่เดิมนะดูน็อต ยังไม่เคยแกะอะไรหรอกครับนะ เล่มทะเบียนพร้อมนะปีหกหนึ่งเลยเล่มปีหกหนึ่ง อุปกรณ์หน้าหลังให้เซตนี้เลยใบดันผันแปดนะครับราคาย่อมเยาวมากเลยนะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวรถใบดันผันหลังเล่มทะเบียนพร้อมแถมส่งฟรีไปเลยครับนะ สามร้อยกิโลเมตร เอฟ ซี สนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ดูยางครับโอ้โห ใครได้ไปคุ้มครับคันนี้นะ คุ้มค่าเลยล่ะนะรถใหญ่ราคาเบาๆนะดูรับดอกยางสูงๆใหม่ๆอยู่เลย สีสันเดิมๆเครื่องดี นะดูฝั่งนี้ครับปั๊มไฮดรอลิกไม่มีเยิ้มเลยนะเมื่อกี้เป็นปั๊มโซล่านะปั๊มดีเซล ก็แห้งดีฝั่งนี้ก็แห้งดี รถก็สภาพสะอาดนะ นะสีสันสะอาดนะ ไม่เยิ้มไม่อะไรเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี เล่มทะเบียนพร้อมนะโซลิดร้อยสิบ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะ ขยับมาคันที่สองครับยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที ห้าสิบเอ็ดแรง นี้รถปีหกสามนะเล่มพร้อมเหมือนกันรถเดิมๆเพิ่มเติมได้ใบดันหน้าใหม่เป็นของนาซานะครับเป็นของใหม่นะเราติดตั้งให้รถไม่มีใบดันนะ รถประมูลมาไม่มีใบดัน ก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งใบดันใหม่ ยางหลังเป็นยางเดิมสีเดิมทั้งคันเครื่องคลัตช์ไม่เคยแกะนะเดิมๆเลยแหละคันนี้ก็เดิมๆเช่นกัน ห้าสิบเอ็ดแรง นะครับดูท้ายก็แห้งดีนะไม่เคยแกะสะโพกซ้ายขวาฝาไฮเดิมหมดนะไม่เคยแกะเลยนะครับ สะโพกซ้ายขวาฝาหงฝาไฮเดิม ยางหลังนี่เป็นยางเดิมนะดอกสูงๆยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่สีเดิมทั้งคันได้ใบดันใหม่กับยางใหม่ คันนี้ได้ใบดันผันหลังผันหลังแถมให้หนึ่งรายการ ก็ถ้าคันไหนไม่มีผานติดก็เลือกเอาจะเอาผานพวนบุกเบิกได้ที่เคสนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตรวจเช็คให้รอบคันแถมส่ง อุปกรณ์สองชิ้น ส่งฟรีสามร้อยโลแรกครับ ถัดมาเป็นคูโบต้ากันบ้าง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ปีหกห้าเลยนะ ปีโอเคเลยปีสูงอยู่ สภาพก็ไม่ถึงกับสวยมากนะครับก็กลางๆนะยางเดิมดอกหน้าก็เหลือน้อยหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้ว่าไปสภาพนี้ก่อนเนาะแต่เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะดูไม่เคยแกะนะ ซูมให้เห็นรถเดิมๆก็มีตำหนิหลังคาบ้างนิดหน่อยเบาะก็มีขาด นะตามการใช้งาน ก็อยากให้สวยก็บิ้วรายละเอียดได้แต่มาอย่างนี้ก็ขายอย่างนี้ก่อน มาอย่างนี้ขายอย่างนี้เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีเครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิม อุปกรณ์หน้าหลังเล่มพร้อมครับตรวจเช็คให้รอบคันในราคานี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แปดเก้านะครับได้หน้าได้หลัง เดี๋ยวแถมยางคู่หน้าให้ใหม่หนึ่งคู่แล้วกันนะเพราะยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดู ดอกเหลือน้อยหน่อยครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ยางคู่หน้าใหม่อีกหนึ่งคู่แล้วกันแถมไปเลย นะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ขยับมาเป็นตัวใหญ่ของคูโบต้าบ้าง หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับมีสองคันนะมีสองคัน คันนี้ปีหกหนึ่งอีกคันปีห้าเก้าเดี๋ยวดูความต่าง สวยพอกันนะแต่มีจุดความต่างนิดหน่อยบางจุด นะครับจุดความต่างนิดหน่อยบางจุด ใบดันผันหลังทั้งคู่นะผันหลังคันนี้มีผันแปดติดแต่ว่าแปดแต่ทำเป็นเจ็ด นะแต่โครงเป็นแปด คันนู้นยังไม่มีผันเลือกเอาผันเลือกเอาอย่างที่บอก นะครับอ่ะชมคันแรกก่อนปีหกหนึ่งรถสวยเดิมยางหน้านี่เป็นของใหม่นะยางหน้าเป็นยางใหม่เปลี่ยนให้ ยางเดิมมีขอบตำหนินิดนึงมีรอยแผลเราเลยเปลี่ยนสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะยางหลังเป็นยางเดิม นะครับ เครื่องไม่เคยแกะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีดูชุดหน้าครับลูกหมากเดิมนะชุด ดูนี่ยังเดิมๆอยู่เลยนะ นะเครื่องเกียร์ดี เดี๋ยวพาอ้อมมาด้านหลังมาดูผันผันแปด เป็นผันแปดนะครับ ท้ายเดิมครับสะโพกซ้ายขวาไม่เคยแกะเลยนะ ก็แห้งดีนะครับ นะร้อยแปดเอสปีหกหนึ่งเล่มพร้อมนะ ปีหกหนึ่งเล่มพร้อม นะครับ ก็ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษอัดไปราคาเดียวกันเลยคันนี้ นะ ราคาเดียวจำง่ายดีเพราะว่าคันนี้ได้ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิม ส่วนปีห้าเก้าคันนี้ นะยางหน้าเดิมดอกสูงอยู่ ยางหลังไม่ยางใหม่นะเราเปลี่ยนใหม่ให้ เฉพาะยางนี่ก็โอ้โหสามหมื่นกว่า <laughs> คู่หนึ่งนะ ยางใหญ่ยิ่งแพงเครื่องเดิมคลัตช์เดิมดูครับ น็อตเดิมๆไม่เคยแกะนะไม่มีรอยเลยนะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีอุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันเล่มปีห้าเก้านะครับ สองคันนี้เปิดราคาเดียวกันไปเลยเดิมจริงๆก็มีความต่างอยู่นะ ราคาผมเปิดไว้ต่างก็คือจริงๆคันนี้เอา ขายอยู่เจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันคันนี้ก็ขายเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันวันนี้โหลดคันนี้ลงมาเท่ากันเลยเลือกเอาเลย เหลือเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาททั้งคู่เลยอะ เจ็ดห้าเก้าชอบคันไหนหกหนึ่งหรือห้าเก้าเล่มพร้อมทั้งคู่นะ สองคันนี้นะครับเลือกได้เลย อ่าเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งผานเปลี่ยนเป็นผันสามได้มีผันสามยี่หกอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดเดี๋ยวพาไปชมสี่เจ็ด สี่เจ็ดราคาสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเพราะว่าได้บอกไว้แล้วว่าหกคัน สองแสนห้าหมื่นเก้าพันได้ใบดันผันหลังนะครับนะ แต่คันนี้ขายแบบอ่าเป็นใบซื้อขายนะครับใบซื้อขาย สี่สิบเจ็ดคูโบต้า ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่นะผานสี่ยี่สิบสองของนาซาครับตัวละ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทของใหม่นะ แล้วก็โรตารี่ เมตรหกกับเมตรแปดของนาซานะครับยังเหลืออีกเยอะอยู่ สี่เจ็ดตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้หน้าได้หลังนะครับใบดันผันหลังแถมให้แถมส่งฟรีเลยสามร้อยโล สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้หน้าได้หลังแถมส่งนะครับ นะรถเครื่องเกียร์หรือดีไปใช้งานได้เลย หรือจะเป็นอุปกรณ์ ใบดันใหม่ตรงนี้นะเป็นชุดของใบดันใหม่เครื่องอัดฟางก็มีนะครับเครื่องอัดฟางเมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายเหลืองฝรั่งเศส นะอันนั้นตัวนั้นก็ขายอยู่ สองแสน นะครับ สองแสนกับ เก้าพัน รถไทยเสง เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะจริงๆเป็นรถจำนำ นะเป็นรถจำนำ ก็หายไปอีกแล้วเจ้าของนะ ก็ว่าจะขายทิ้งอยู่หรอกนะครับปานเจริญรถจีอาร์เทเลอร์อย่างเงี้ย เทเลอร์นะสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะสนใจก็เข้ามาดู นะครับอ่ารถไถก็ประมาณนี้ เอฟ ซี สนใจก็สอบถามมาได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ